สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ ทุกคนครับไม่ได้เจอกันนานเลยเนาะ ไม่ได้พอกันโดนมากเลยเนาะ นะครับ ก่อนอื่นนะครับอย่าลืมกด ไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับ คือ <coughs> ผม ไม่ค่อยได้อยู่นะครับไม่ค่อยได้เล่นเลยนะครับ เออเพราะว่า บ่ค่อยได้ มีใคร แชร์ไม่ ไม่เออไม่ใช่ไม่ใช่บ่ค่อยมีคนคนมาคอมเมนต์ มากนักนะครับ แล้วก็อีกอย่างก็ <coughs> ไม่ค่อยมีเวลา มานี่เลยเนาะครับเนาะ ก็ยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ผมเด้อนะครับ วันนี้นะครับว่าผมจะเอาชนะพี่ คนนี้ได้บ่ นะครับ เรื่อยๆนะครับ ก็เพื่อนๆพี่ๆชาว เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านสบายดีกันทุกคนเนาะ คิดถึงทุกคนนะครับ ไม่รู้ว่าทาง เอฟ ซี ผมจะ คิดถึงผมบ้างไหมเอ่ยนะครับนะ ส่วนผม ติด งานยุ่งๆครับไม่ค่อยมีเวลาอันนี้เลยครับ นะครับ <coughs> ไม่ค่อยมีเวลามา พาเพื่อนๆพี่ๆหรือว่าน้องๆแทงสนุกเลยนะครับ งานนี้ลูกนี้ผมจะกันยังไงดีนะครับ กันยังไงดีเนาะ อ่าลองลองอย่างนี้ดูดีกว่านะครับ มั่วๆไปเลยนะครับ อ่าฟุกนะครับไม่เปลี่ยนนะครับผมไม่รู้จะแทงยังไงลูกเมื่อกี้นะครับเพราะไม่ได้แทงนานมากเลยนะครับ วันนี้นะครับ ผมมาพอกับ พี่เจมส์นะครับดูเขาก่อนโอ้โหพี่เจมส์มามาดใหม่เลยนะครับ โอเคครับ ขอคนอะไรนะครับ อืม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 พี่เจมส์เขาเล่นอะไรของเขาเนี่ยน่าน่ะ ไม่แทงก็ไม่รู้ยังไงแล้วลูกนี้เนาะ อืม ไม่ดีไม่ดี ลองลูกนี้ เล่นลูกเสียวๆ เล่นลูกเสียวๆดีกว่า นะครับมันจะได้สนุกสนุกหน่อยเนาะ เกมนี้นะครับ ผมจะจะลองเล่นแบบเสียวๆดูนะครับเอา นี่ไง นะครับ <laughs> ก็ ไม่ได้จับนานนะครับ เป็นปั๊มปั๊มเป๋อๆนะครับ แทงผิดแทงถูกนะครับนะ โห โห โอ้โห เฮ้ยนะครับ <coughs> เพิ่งกลับมานะครับจากต่างจังหวัดนะครับ วิ่งงานนะครับ ก็ สบายดีกันทุกคนเนาะ โห ทำไมพี่เขาแม่นจังนะครับโหห้านาทีไปแล้วนะครับแบบไม่ต้องเร่งมือซะแล้วนะครับ เนาะ ไม่อยากให้ยาวนานหนักนะครับมามามา เอาใหม่นะครับ จะพลาดผมเด้อผมเอาจริงนะนะโอ้โห ห่วย เพิ่นนี่ไหม ไอเจม เจ้าคือแม่นแท้ นะครับ โอ้นั่น นั่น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 หมดเลยงานนี้จะเล่นตัวไหนเนาะนะครับ น้ำเงินได้ไหมเนี่ย นั่นไงว่าอะไรไงเอาลองดู ลองเบิ้งนะครับนั่นน้ำเงินโมได้ขาวได้ซะเนาะโอ้เกือบขาวได้นะครับนะโอ้ย พอแล้วเลยพี่เจมส์มา พี่เจมส์ก็พอแล้วนะครับ แต่ผมจะลองเล่นดูนะครับว่าพี่ดำผมจะได้ ผมจะได้เล่นพี่ดำหรือเปล่านะครับ ผมจะได้เล่นพี่ดำหรือเปล่านะครับเล่นพี่ดำพี่แซมผมเล่นได้หมดนะครับ ผมขอกดพี่ดำก่อนเนาะ จะได้ปล่อย ไปหาแดงลูกบนนะครับ ลองดูนะครับแทงแบบธรรมชาติก่อนเบาไปเรื่อยๆนะครับ โชว์เข้าข้างผมนำ นะครับ นี่ไง นะครับ ดึงออกมาเตะเอาไว้นะครับ โอ้โห จบเลยผมนะครับ เล่นพี่ชอกก่อนนะครับ โอ้ยมันไกลนะครับมองไม่ค่อยเห็นนะครับ อ่ะ ผม จะขอเร่งมือนะครับแป๊บหนึ่งเด้อ นะครับ จะได้พักผ่อนนะครับ เบาเออนะครับนะ ไปอะไรวะน่ะ อ้าวไม่ฟุก ไม่ฟุกไม่อะไรจอเขาด้วยนะครับ ด้วยความไม่ได้อ่านนะครับ อ่านไม่เป็นนะครับไม่ใช่อ่านไม่เป็นหรอกผมลืม หลงข่าวนะครับ โอ้นั่นไงโหพี่เจมส์พี่ก็ได้ นะครับ อดเลย โอ้ยง่วงเลย โอ้โอ้ อย่านะอย่าเบาอย่าหยุดนะอย่าหยุดนะ มา ผมจัดยังไงของผมเนี่ย ผมจัดยังไงของผมเนี่ย อ้าวดวงดวงเข้าข้างนะครับ ยิงแสลงนะครับแต่ดวงดีอยู่นะครับ โอ้เร็วๆหน่อยพี่มันเวลามันเยอะแล้ว โอ้โหเสียดายจังพี่เจมส์ พี่เอ้ย บ่อยดีไหมเนี่ย อ่ะบ่อยแม่งเลย บ่อยเตะขึ้นมาเตะขึ้นมา เตะขึ้นมาอือหือมันน่าบ่อยเลยกู แม่งเอ้ยนะครับ กันไว้ก่อน ถ้าผมเล่นดำลงนะครับถ้าผมลงดำเนี่ย ผมจะกันยังไงนะครับเอาแต้มก่อนก็ได้เนาะ ลองลองดูนะครับ กันยังไงเนี่ยใต้หาเลย อ้าว โอ้เขาทำอะไรของเขาเนี่ย นะครับเอาอีกแล้ว แทงมั่วๆนะครับ แทงไปมั่วๆนะครับ โหสิบนาทีแล้ว ด้วยความคิดถึงนะครับ อ่ะ เขาไปเลย โอเค พี่เจไปแล้วเจอกัน อี พี หน้าครับวันนี้ผมมีโชคอย่างเดียวนะครับผมไม่ได้แม่นอะไรเด้อ เจอกัน อี พี หน้าเด้อพี่น้องนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับติดตามผมด้วยนะเจอกัน อี พี หน้าครับสวัสดีครับ แมตช์หน้าผมจะเจอกับไผ่นะครับไป